แต่เงินนั้นน่ะเราจะเก็บไว้ซื้อบ้านนะ
แบม คุณใจเย็นก่อนนะ ก็เจ้าแพรวน้องสาวผมอะ บอกว่ารีบใช้เงิน ก็เลยโทรมาขอยืมเพื่อพี่หมุนก่อน ไม่เอานะที่รัก น้องขอยืมแค่เดือนเดียวเองนะ
ให้ยืมแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนซื้อบ้านล่ะ
คุณก็ ยืมพ่อกับแม่คุณก่อนสิ ฮัลโหลว่าไงแพลว
โอนเงินให้แพลวหน่อยสิแพลวไม่มีเงินใช้แล้วว่า
โอนเงินอีกแล้วเหรอ นี่พี่เพิ่งออกรถให้แกไป800,000 กว่าบาทเลยนะ ผ่านมาไม่กี่วันแกก็มาขอพี่อีกแล้วเหรอ
ก็เงินเดือนแพลวก็แค่10,000 กว่าบาทมันจะไปพอใช้อะไรอ่ะไหนจะค่ารถค่าน้ำมันค่าเครื่องสำอางค่าของใช้ต่างๆอีกอ่ะมันไม่พอหรอก
นี่แพลวแกฟังพี่ดีๆนะ ตอนนี้พี่สะใภ้แกไม่พอใจแล้วที่แกมาขอยืมพี่บ่อยๆแบบนี้
หนูก็ไม่พอใจเหมือนกันพี่อย่าลืมนะว่าหนูก็เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่คนนึงอ่ะ โหแพลว พี่ชายแกนี่ก็เลิศเนาะแกเงินเดือนเท่านี้แกอยู่ได้ไงฉันถามจริงเหรอฮะ มีพี่ชายก็จริงนะ อ้าว พี่แบม พี่มาทำไมที่นี่อ่ะ
พี่ก็แค่มาเดินเล่นน่ะ
มาเดินเล่นหรือว่ามาผ่านเงินพี่นิกเล่นกันแน่ ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าของจะถูกๆนะมาอวดรวยเหรอ
นี่แพลว เงินที่แกมีกินมีใช้น่ะไม่ใช่เพราะพี่ชายแกโอนเงินให้แกหรอกเหรอ นี่มันก็ใกล้จะวันเกิดแกแล้วพี่ก็แค่อยากมาเดินดูว่าแถวนี้อ่ะมันจะมีแมสปิดปากขายไหมเอาที่แบบเล็กๆแล้วก็กระชับที่มันจะปิดปากแกได้สนิท แต่ถ้าไม่มีแล้วก็พอจะมีกระเป๋าไหม พี่อยากได้ที่มันใบใหญ่ๆพอที่จะใส่หนี้สินของแกได้
นี่พี่หมายความว่ายังไง ฉันจะใช้เงินของพี่แล้วมันผิดตรงไหนอะ
แกจะใช้เงินของใครมันก็ไม่สำคัญหรอกแต่เงินที่แกไปซื้อรถเนี่ยมันเป็นเงินของฉันตั้งครึ่งหนึ่ง
อ้าวแพลว ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เองเหรอฮะ
นี่มันก็นานแล้ว เมื่อไหร่จะคืน
นี่พี่แบม พี่จงใจจะมาหักหน้าฉันใช่ไหมเนี่ย ได้ งั้นฉันจะบอกพี่นิกให้ไล่พี่ออกจากบ้าน
คนที่ออกจากบ้านคือใครกันแน่
พี่พูดอะไร
เงินเดือนแกได้เท่าไหร่อ่ะ แกก็ควรที่จะใช้มันพอแค่นั้น แล้วที่พี่ชายของแกโอนเงินให้แก ฉันก็ไม่สนใจหรอกนะ แต่มันมีผลกระทบต่อครอบครัวของฉัน แกโตป่านนี้แล้วอ่ะ ยังให้พี่ชายโอนเงินให้อีกเหรอ ต่อไปนี้แกไปย้ายออกจากบ้านฉันเลยนะ แล้วกุญแจรถเนี้ย ฉันขอยึดไว้ก่อนนะ ถ้าแกมีเงินเมื่อไหร่ แกค่อยมาเอาคืน แกจำไว้
พี่แบม
แม่ เอาอะไรให้ลูกหนูกินอ่ะ
แม่ ใครให้แม่เอาอะไรให้ลูกผมกินอีกเนี่ย ลูกผมเขากินนมพอแล้วนะ
มันจะพอได้ยังไง เด็กกำลังโตเนี่ยต้องเลี้ยงด้วยข้าวบดสิ จะได้โตไวๆ เมื่อก่อนแม่ก็เลี้ยงแกแบบนี้นั่นแหละ
แต่นี่มันยุคสมัยไหนแล้วคะ ยุคสมัยนี้เขาไม่ได้เลี้ยงลูกเหมือนเมื่อก่อนนะคะแม่
เดี๋ยวแม่ แม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แม่ก็แค่เป่าให้นมมันหายร้อนแค่นั้นเองอะปากแม่ก็ไม่ได้โดนขวดสักหน่อย ก็แค่เป่าอะแม่กลัวมันจะไปลวกปากหลานนะสิ
มันก็ไม่ได้อยู่ดีครับแม่ ถ้าแม่ยังทำแบบนี้อยู่เนี่ย หลานอาจจะติดเชื้อโรคได้นะครับ ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษนะครับ
โนนก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ แม่ก็เลี้ยงแกมาแบบนี้เหมือนกันนะบอย
ออกมาเหอะแม่ แม่ โอ๊ย
คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า
ทำงานกลับบ้านมามันก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ต้องมาเจอเรื่องวุ่นวายที่บ้านนี่อีกเหรอ
ไม่เป็นไรนะคะ แม่ เดี๋ยวแม่ไปเอากล่องยาให้หนูทีนะ เดี๋ยวหนูจัดการเอง แม่ แม่จะไปไหนอะคะ
แม่จะกลับบ้านนอกนะจ๊ะ
อ้าว แล้วทำไมอยู่ดีๆจะกลับบ้านนอกล่ะคะ
แล้วจะให้แม่อยู่ที่นี่ทำไมล่ะ อยู่ไปอะก็คอยจะทำให้พวกลูกไม่สบายใจเปล่าๆ
คุณคะ คุณช่วยมาเก็บกระเป๋าแม่ไปไว้ที่เดิมที
โอ้แม่ครับ แม่จะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ นะครับ
ตอนแรกอะแม่ก็กะว่าจะมาช่วยเลี้ยงหลาน เพราะว่าแม่เห็นว่าแกทั้งสองคนน่ะยุ่งกันทั้งคู่ แบมเองอะก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว ไหนจะต้องเลี้ยงลูก ไหนจะต้องทำงานอีก แม่ไม่อยากเห็นพวกแกเหนื่อยกันนะ แต่พอมาอยู่จริงๆอะ ถึงได้รู้ว่า กลับไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยอะ แถมยังมาสร้างความวุ่นวาย ให้กับพวกลูกมากกว่าเดิมอีก
แม่ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ แม่
อ้าวแบมกลับมาแล้วเหรอลูก รีบไปล้างมือแล้วไปกินข้าวสิแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ
ค่ะแม่ ไปกันดีกว่านะ ถึงแม้ว่ากรอบความคิดของเราจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าพอมีแม่อยู่ก็ช่วยเบาแรงพวกเราไปเยอะเลย แม้แต่ตอนที่เรายุ่งมากๆ เราก็โชคดีที่มีแม่คอยอยู่ด้วย
แม่ครับ ผมต้องขอโทษแม่จริงๆนะครับ กับทุกๆเรื่องที่ผมเข้มงวดกับแม่ แต่เรื่องอาหารการกินของลูกเนี่ยผมต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษจริงๆอะครับ
ใช่ค่ะแม่ ที่พี่บอยทำอ่ะก็เพื่อที่จะให้ลูกเราแข็งแรงนะคะ พวกหนูอ่ะไม่เคยมองว่าแม่วุ่นวายหรือมาทำให้พวกหนูลำบากเลย แม่อะเป็นส่วนหนึ่งในคนสำคัญของพวกหนูเลยนะ เอาจริงๆ คนที่เป็นห่วงลูกหนูมากที่สุดก็คือแม่นั่นแหละค่ะ ใช่ไหมคะ
แม่ครับ ไอ้เรื่องพวกนี้ผมผิดเองจริงๆอะแม่อย่าโกรธผมเลยนะครับ
ในเรื่องของการเลี้ยงลูก เรากับแม่อาจมีแนวคิดในการเลี้ยงลูกต่างกัน แต่จุดหมายของเราก็ต่างต้องการให้ลูกเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงเหมือนกัน ดังนั้นเราต่างต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน จึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
อ๋อ
ยังไงอะแล้วจะกลับยังไงกันเนี่ยฮะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันขับเองมามามากุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหนอะ
ไหวใช่ไหม
รถแกอะกุญแจกุญแจ
เออ เดี๋ยวนี้
เออ
งั้นน้ำหวานขับ
อืม โอเค
ไป
ได้
ไม่รอดอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อืม
หวาน
เฮ้ยเฮ้ยแก
คุณเป็นญาติผู้ประสบเหตุเหรอคะ
ครับ
ผู้ประสบเหตุ3 คน เสียชีวิต2 คน ส่วนอีกคน ก็สูญเสียดวงตาทั้งสองข้างเลยค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
โอ้โหน้ำหวาน
เดินช้าๆนะ
อืม
เบลเหนื่อยไหม ดื่มน้ำก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ พี่นิก เบลขอถามอะไรพี่หน่อยได้ไหม
ได้สิครับ
เบลเองก็เป็นผู้หญิงตาบอดธรรมดาคนหนึ่ง ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ล่ะ
เพราะพี่อยากจะไถ่โทษ แทนน้ำหวานน้องสาวพี่ ที่คืนนั้นน้ำหวานเมาแล้วขับ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ จน เบลต้องตาบอดแบบนี้อะ
อย่าโทษน้ำหวานเลยค่ะ วันนั้นทุกคนก็เมาหมดอะ มีแต่น้ำหวานคนเดียวที่มีสติพอที่จะขับรถได้ เบลรู้สึกเสียใจมากกว่า ที่ทุกคนต้องตาย แต่เบลกลับตาบอด เบลน่าจะตายไปพร้อมกับเพื่อนๆอะ
เบลพูดแบบนั้นสิ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า เบลก็กลับมามองเห็นอีกครั้งแล้วนะ เพราะว่ามีคนมาบริจาคดวงตาให้แล้ว
เบลภาวนาขอให้การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เบลอยากจะกลับมามองเห็นอีกครั้งแล้วอะ
ถ้าเบลกลับมามองเห็นอีกครั้ง พี่อยากจะขอเบลแต่งงาน เบลอยากแต่งงานกับพี่ไหม
ก็มีแต่พี่ที่ดูแลเบล ที่ทำทุกอย่างให้เบลมาตลอด แต่ว่า เบลขอให้คำตอบพี่ในวันที่เบลกลับมามองเห็นอีกครั้งได้ไหมคะ
ครับ พี่จะรอคำตอบ ในวันที่โลกของเบลกลับมาสดใสอีกครั้งนะ เดี๋ยวนายไปรอที่รถก่อนนะ
ครับ
ในที่สุด ก็ถึงวันที่เบลรอคอยสักทีนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดตาให้ พี่ขอให้เบล กลับมามองเห็นอีกครั้ง ถ้ามีอะไรผิดปกติ พี่พากลับไปหาหมอนะ
อืม ตื่นเต้นจังเลยพี่นิก
เบลเพิ่งลืมตานะ ตามที่เราเคยสัญญากันไว้ ว่าถ้าเบลกลับมามองเห็นอีกครั้ง เบลจะให้คำตอบพี่ ว่าเบลจะแต่งงานกับพี่หรือเปล่า
ได้ค่ะ
ค่อยๆลืมตานะ
นี่ พี่นิกก็ตาบอดเหรอคะ
ใช่ครับ พี่ก็มองไม่เห็น เบลจะให้คำตอบพี่ได้หรือยัง ว่าเบลจะแต่งงานกับพี่ไหม
เบลคงแต่งงานกับพี่ไม่ได้ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คงไม่มีใครอยากดูแลคนตาบอด ไปตลอดทั้งชีวิตหรอก
พี่นิก
ไม่เป็นไรนะ เบลไม่ต้องคิดมาก ก่อนนี้พี่จะไป พี่ขออะไรเบลอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิพี่นิก อย่างน้อยๆ พี่ก็เป็นผู้มีพระคุณกับเบลอะ
เบลสัญญากับพี่นะ ว่าเบลจะดูแลดวงตาคู่นี้ของพี่ ให้ดีที่สุด สัญญานะ ถ้างั้น พี่ไปก่อนนะ
คุณนิกรอตรงนี้นะครับ
พี่นิก
สวัสดีครับ
นี่ ใครอนุญาตให้คุณเข้ามา
คือผมมาหาลูกสาวนะครับ เบลลูก
พ่อ
วันนี้วันเกิดแม่ของลูกอ่ะ ลูกไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วนะ แม่เขาบอกว่าคิดถึงลูกอ่ะ เย็นนี้กลับบ้านไปกินข้าวกับแม่นะ
เบล นี่แกอย่าบอกนะว่า คนที่แต่งตัวมอมแมมดูจนๆคนเนี้ย เป็นพ่อของแกจริงๆอะ
เบล ไหนแกบอกว่าแกเป็นลูกคนรวยพ่อเป็นนักธุรกิจไง ที่แท้ คุณหนูจอมปลอมนี่เอง
ฉันว่านะไอ้ของแบรนด์เนมที่แกใช้อยู่เนี่ย ก็น่าจะปลอมด้วยวะ
เป็นไงล่ะทีนี้โป๊แตกเลยไหมล่ะ
ฉันเนี่ยนะไม่เข้าใจเลยจริงๆ เป็นลูกคนจนแท้ๆแต่เสือกบอกว่าตัวเองเป็นลูกคุณหนูแล้วเอาไงทีเนี้ยขายหน้าหมด
นี่เบล นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
เชน เชน
ไม่สนใจ
คุณหนูจอมปลอม
เชน เชนคุณฟังฉันก่อน
เบล พี่พูดตรงๆนะ พี่รับไม่ได้ที่พ่อเบลเป็นแบบนั้นอ่ะ
เรื่องมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
พอเถอะเบล เราสองคนเลิกกัน ไอ้คุณหนูจอมปลอม
เบล
พ่อจะมาหาหนูอ่ะหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรพ่อหรอกนะแต่ ทำไมพ่อต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยอ่ะ พ่อไม่คิดหรอว่าคนอื่นเขาจะมองหนูยังไงอ่ะ ตอนเนี้ยแฟนก็มาเลิกกับหนูเพื่อนๆก็รังเกียจหนูไปหมดอ่ะ
เบล พ่อตั้งใจแต่งตัวแบบนี้เองละลูก สังคมของลูกตอนนี้ มันมีแต่เพื่อนกิน มีแต่คนจอมปลอม จะหาเพื่อนแท้คนจริงใจกับลูกสักคนก็ยาก พ่อก็เลยอยากทดสอบดู ที่แท้
เบล บ้านแกรวยสุด ค่าอาหารพวกเนี้ยแกจ่ายนะ
ใช่ใช่ใช่ สำหรับแกแล้วอะค่าอาหารแค่นี้จิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว
เออ ได้ดิงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะไปเช็คบิลก่อน
โง่จริงๆเลยเนาะ
เจคราวหลังถ้าเราไปไหนอีกอะ ก็ชวนมันไปอีกนะ รวยไม่พอแถมโง่อีกต่างหาก
จัดไป เอ้ย
ที่รัก ซื้อมือถือให้พี่หน่อยดิดูดิมือถือเครื่องเนี้ย เก่าจนไม่รู้จะเก่ายังไงแล้วอะ ซื้อให้พี่หน่อยนะ
ได้สิงั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราไปซื้อด้วยกันนะ
คุณไม่ต้องไปหรอกโอนตังมาเดี๋ยวผมไปซื้อเอง
เออ คือ
ทำไม คุณไม่เชื่อใจกันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเดี๋ยวฉันโอนให้
เข้าแล้วนะ ที่รักอ่ะน่ารักจังเลยเข้าไปก่อนนะ
ลูก เส้นทางชีวิตข้างหน้ายังอีกยาวไกล ลูกต้องแยกแยะให้ออกว่าคนไหนคือเพื่อนกิน คนไหนคือเพื่อนแท้ คนไหนที่รักเรา คนไหนที่หวังผลประโยชน์จากเรา
ค่ะพ่อ ตอนนี้ หนูแยกแยะออกแล้วค่ะ ขอบคุณพ่อนะคะที่มาเตือนสติหนูอะ
ไป เดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปให้เพื่อนลูกทำความรู้จักพ่อใหม่
ใช่ไหมกูวางเลย
อ้าว เบล เธอยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
นี่พวกแกดูสิ พาพ่อไปเปลี่ยนเสื้อมาด้วย ถึงจะแต่งตัวยังไงมันก็ยังเป็นคนโจรอยู่ดี
เบล รู้ตัวว่าตัวเองจนน่ะทำไมต้องพยายามโชว์ว่าตัวเองรวยด้วยวะ ทำแบบเนี้ยไม่กลัวคนอื่นเขาหัวเราะเยาะหรอ ใช่ไหมแกดูสิ
ผมเป็นพ่อเบล ที่มาคืออยากให้พวกคุณทำความรู้จักกับผมใหม่
นั่นไงไขหน้าจะอยู่ต่อไม่ได้แล้วสิ
ก่อนอื่น ผมต้องขอขอบคุณทุกคนในนี้ ที่ทำให้ลูกสาวผม เติบโตขึ้นในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านความรักหรือการคบเพื่อน การที่ลูกสาวผมได้คบกับเพื่อนแย่ๆอย่างพวกคุณเนี่ย ทำให้ลูกสาวผมมองคนออก วันข้างหน้าจะได้ไม่ถูกคนอย่างพวกคุณเอาเปรียบอีก
นี่ อยู่ไม่ได้ก็บอกอยู่ไม่ได้สิมันโนอยู่นั่นแหละ
ได้ งั้นพวกคุณรู้จักผมไว้ คุณฟู่ คุณมาหาผมที่บริษัทเดี๋ยวนี้เลย
รู้จักคุณฟู่ด้วย
เจ้านายครับ นี่เจ้านายมาได้ยังไงครับ แล้วโทรเรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
เจ้านาย ผู้จัดการคะ เขาคนนี้เป็นใครเหรอคะ
เขาคือประธานบริษัทพี่น้องไทย
ฮะ
ตอนนี้ พวกคุณรู้หรือยัง ว่าผมเป็นใคร ไป เร็วกลับบ้านกันเถอะลูก